สวัสดีค่ะ วันนี้เราสองคนมาซ่อมหลังคาโรงเก็บของกันค่ะ หลังคาโรงเก็บของเนี่ยช่วงนี้ลมแรง มันก็จะปลิวออกไปวันละชิ้นสองชิ้น รอมานานแล้วคุณลุงซื้อแผ่นสังกะสีมาใหม่ รอไว้เป็นเดือนแล้ว ก็รอว่าวันไหนอากาศดีๆ เราจะมาช่วยกัน ปีนขึ้นไปเอาหลังคาใหม่ไปปิด เพราะว่าฝนเนี่ยมันก็ร่วงลงมา คนที่อยู่บ้านฟาร์มหรือว่าชาวชนบทเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีเขาเรียกว่าเชดดี้ค่ะ เป็นโรงเก่าๆที่สำหรับไว้เก็บข้าวของ ที่นี่มีกันทุกบ้าน บางบ้านเขาก็จะใช้วิธีซื้อเชดดี้ที่สำเร็จรูปกันมา ก็มีราคาพอสมควร แต่สำหรับคุณลุง เขาเป็นคนดั้งเดิมที่นี่ มีโรงเก็บของเก่าๆแบบเนี้ยที่คล้ายๆโรงนาแต่ไม่ใช่โรงนา อยู่สองหลังติดกัน แล้วเราก็สร้างใหม่อีกหลังหนึ่งไว้ที่หลังบ้าน มันเป็นสถานที่เก็บของเลยค่ะ เอ๊ะ ถามว่าทำไมถึงต้องมี เพราะว่าคนที่เนี่ยนะ เขามีอะไรที่เป็นข้าวของของเขาแล้วเขายังไม่อยากทิ้งไม่อยากให้ใคร เขาก็จะเอาไปเก็บไว้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของที่ใช้บางอย่าง มันก็ใช้ได้ในบางฤดูกาล อย่างเช่นอุปกรณ์การเข้าป่า การไป Camping มันก็จะใช้ในช่วงที่ไม่ใช่ฤดูหนาว มันก็จะต้องมีการเก็บ ส่วนในเชดของเราเนี่ยนะ มีสารพัดอย่างละ ตั้งแต่เต็นท์เก่าๆเก่าๆ cooler ที่คุณลุงเคยใช้ แล้วก็ไอ้ที่เขาเรียกว่า backpack เวลาหนาวมากๆแล้วไปปีนเขาอะไรพวกนั้น แล้วนอกเหนือจากนั้นนะ ก็จะมีอุปกรณ์ทำงาน อย่างเช่นแผ่นชีทที่ใช้เรียกว่าเอ่อรองพื้นก่อนปูหลังคาเอ่ย หรือแผ่นอะไรก็แล้วแต่ที่เราซื้อมาแล้วก็ใช้ยังไม่หมดเนี่ย เราก็ยังไม่ทิ้งเอามาเก็บไว้ที่นี่ แล้วก็ยังรวมถึงห้างล่าสัตว์ด้วย ห้างล่าสัตว์เนี่ยเราก็จะใช้กันแค่เฉพาะฤดูล่าสัตว์ เพราะฉะนั้นคุณลุงมีหลายอันมาก เมื่อไม่ใช่ฤดูล่าสัตว์ก็จะถูกเก็บไว้ในที่แบบนี้ อีกเดี๋ยวหนึ่งจะพาเดินเข้าไปดู มันไม่ดีน่าดูแล้วหรอก มันก็จะมีความสกปรกรกเลอะเทอะหน่อย เมื่อก่อนเนี้ยงานแบบเนี้ยเยอะเลยที่เราสองคนทำกันอยู่ <coughs> ทำกันแบบค่อนข้างจะคล่องแคล่วว่องไวแล้วก็กระฉับกระเฉง แต่หลังจากที่เราเกษียณแล้ว เราก็ไม่ได้รับจ้างทำงานประเภทนี้อีกเลย แล้ววันนี้ก็มาทำอันเนี้ย พอมันทำไปมันก็รู้สึกว่าอันนู้นไม่ถนัด อันนี้ไม่ถนัด คุณลุงเองก็บอกว่า เออ ฉันก็ปวดไหล่ปวดเอวปวดหลัง และที่สำคัญเวลาที่ขึ้นไปยังที่สูงแบบนี้ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างยิ่ง แล้วยิ่งไม่ได้ขึ้นนานๆเนี่ยก็ยิ่งต้องระวัง นั่นก็คือสาเหตุหนึ่งที่คุณลุงบอกว่า เธอไม่ต้องขึ้นมานะ รออยู่ข้างล่างนี่แหละ เอาแผ่นสังกะสีหรือเขาเรียกว่า metal roof เนาะ มันเป็นโลหะ มันไม่ใช่สังกะสีหรอก แต่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นโลหะที่เรียกว่าอะไร เอามาวางไว้คุณลุงก็ย้ายบันไดมาไว้อีกที่หนึ่ง คุณลุงบอกว่าจะได้ขึ้นไปง่ายๆ ป้าอ้อยก็เลยขนย้ายแผ่นโลหะที่เป็นหลังคามาไว้ใกล้ๆ แล้วก็กลับไปทำความสะอาดในด้านเนี้ย ด้านที่เรียกว่า เอ่อ ส่วนที่เปิดอยู่ เพราะมันจะมีส่วนที่เราปิดไว้อยู่ด้านหลังอีกสองห้องด้วย ไปทำความสะอาดเพราะว่ามันดูแล้วสกปรกรกเลอะเทอะไปหมด เมื่อพักก่อนเนี้ย ลูกเขย เออ ลูกชายคุณลุงแล้วก็ลูกสะใภ้เขาเอากระต่ายมาเลี้ยง ตอนเอามาเลี้ยงก็เลยมีสารพัดที่สำหรับดูแลกระต่ายไม่ว่าจะเป็นหญ้าเป็นที่ใส่ขี้ที่ใส่อาหารถ้วยชามต่างๆ แต่เขาขายไปแล้ว หรือเขาให้ใครไปเนี่ยแหละ เพราะว่าปรากฏว่ากระต่ายที่เลี้ยงเป็นตัวผู้ทั้งหมดมันไม่สามารถจะออกลูกได้ เขาก็เลยเลิกเลี้ยงและที่สำคัญ เมื่อผ่านมาถึงตอนที่หน้าหนาวมากๆมันไม่มีฮีเตอร์แล้วมันก็ไม่ได้เป็นห้องทำให้กระต่ายเนี่ยมันหนาวมากด้วย แต่พอเลิกเอาเลิกเลี้ยงกระต่ายปุ๊บเนี่ยข้าวของต่างๆก็ยังทิ้งอิเละเขะขะเต็มไปหมด เขาอาจจะไม่ว่างเก็บหรืออะไรก็ไม่รู้นะ ป้าอ้อยก็เลยต้องไปจัดการเก็บแยกประเภทไม่ว่าจะแผ่นพลาสติกแผ่นใหญ่ๆแผ่นอะไรแต่แผ่นอะไรแล้วก็กรงของน้องสปาที่ป้าอ้อยเคยเลี้ยงสปาเนี่ยป้าอ้อยก็เลยเอามาให้เขาได้ใช้เลี้ยง โอ้โห เขาก็ไปตัดเป็น เอ่อ ประตูปิดทำใหม่ ปิดเป็นสองข้าง ไปตัดออกไปต่อ เออ ทำอะไรบ้างก็ไม่แน่ใจเยอะไปหมด แล้วก็ถ้วยชามหรือว่าขยะต่างๆเนี่ย อาหารแมว ให้อาหารแมวแล้วก็ทิ้งไว้ตรงนั้น <laughs> เขาก็มีแมวตัวเมียเนาะตัวหนึ่ง ไม่รู้ไปเอามาจากไหน ตอนที่เอามาเราก็บอกว่าให้เอาไปทำหมัน เขาก็รับปากค่ะ แต่ตอนนี้เขามี เก้าถึงสิบ ตัวแล้วค่ะ เพราะเขาไม่ได้เอาไปทำหมันค่ะ แมวก็ยังอยู่กับเขานะคะ ก็ออกลูกกันมาเต็มบ้านเต็มเมือง ก็มีที่ใส่อาหารแมวเนาะ แล้วก็ตอนเนี้ยแมวก็ก็พากันไปขี้ในแปลงผักของป้าอ้อยด้วยค่ะ โอ้ ไม่รู้ทำไมถึงเอามานั่งบ่นเรื่องทำหลังคา คุณลุงก็ขึ้นไปทำหลังคาต่อนะคะ ป้าอ้อยเองก็ไปดูกระ เอ่อ ไปดู เอ่อ แกะด้วยค่ะ เห็นแกะเดินมาก็พา ก็พาตัวเองเดินไปเพื่อไปตัดเอายอด เอ่อ เขาเรียกว่า wild rose เนาะ เอ่อ เป็นกุหลาบป่า มียอดอ่อนๆน่ะ ป้าอ้อยก็เลยตัดให้แกะกิน ก็มีความสุขค่ะ ไม่ใช่แกะของตัวเองหรอก แต่ว่าสงสารและก็รักด้วยค่ะ ก็อยากให้เขามีความสุขและให้เขากินอิ่มๆ ถึงแม้คุณลุงบอกว่าเธอไม่ต้องขึ้นมารออยู่ข้างล่าง ป้าอ้อยก็อดไม่ได้นะ ขอแค่ปีนบันขั้นบันไดขึ้นไป แล้วก็ไปมองดูว่าคุณลุงทำยังไง ก็เป็นห่วงคุณลุงอยู่เหมือนกัน เห็นสังกะสีเดิมไหม หรือแผ่นโลหะเดิมเนี่ย มันกลายเป็นสนิมจนหมดละ ก็กลัวว่า แล้วก็ไม้ที่อยู่ข้างใต้ก็ผุพัง เพราะว่า ไอ้โรงเก็บของอันเนี้ยนะ มันเก่าแก่มากหลายสิบปีแล้ว ตั้งแต่สมัยคุณพ่อของคุณลุงอะแหละ เมื่อก่อนคุณลุงก็ไม่ได้อยู่ที่นี่ คุณพ่อกับคุณแม่ก็อยู่ที่บ้านที่เราอยู่ทุกวันนี้แหละ แล้วก็น่าจะก่อนหน้านั้นอีก มันถึงได้ดูสภาพสิ แล้วพอ เอ่อ เวลามีลมแรงๆมาเนี่ย น็อตตะปูหรือไม้ที่เกิดอาการว่าไม้มันหลุดง่ายๆ มันก็จะถูกลมกระแทกไปกระแทกมารวมทั้งสังกะสีหรือแผ่นโลหะหลังคาข้างบนด้วย กระแทกหลายๆครั้งเข้า มันก็หลุดออกมา บรรยากาศสวยเนาะ มองไปบ้านเราเนี่ยก็จะอยู่ใกล้ๆแถวนู่น พอเห็นป้าอ้อย แกะก็พากันวิ่งมาหา ก็วันนี้ไม่ได้เอาขนมมาให้นะคะ แต่ว่าไปยืนตัดต้น กุหลาบป่าต้นอ่อนๆ เอายอดอ่อนๆ แล้วก็โยนให้พวกเขากิน เขาก็กินค่ะ เพราะว่าหญ้าในโรงนาที่แกะอาศัยกันอยู่เนี่ย เขากินกันทุกวัน ตอนนี้เรามีแกะ สามสิบ กว่าตัวแล้ว อย่างเมื่อก่อนแค่มี สิบ กว่าตัว เพราะฉะนั้นปริมาณหญ้าที่ในโรงนาเนี่ยก็แทบจะไม่พอกินสำหรับเขา ป้าอ้อยก็จะคอยหาตัดต้นนู้นต้นนี้ใบนู้นใบนี้ เอาไปให้เขากินอยู่อย่างสม่ำเสมอ ก่อนที่จะมาช่วยคุณลุงทำงานต่อค่ะ นี่ไงสิ่งที่ป้าอ้อยหรือไอ้สีฟ้านั่นคือสายน้ำสายของการรองน้ำที่เขาเอามาใช้รองก๊อกน้ำของเราที่อยู่ใน เอ่อ ในพื้นที่ของแกะ แล้วก็พวกข้าวของต่างๆนั่นแหละ ป้าอ้อยก็ไปลากออกมาจัดของให้เข้าที่กรงกระต่ายตั้งหลายกรงไม่ต่ำกว่าสี่กรงก็ยังวางอยู่ในนั้น อืม เห็นแล้วก็เสียดายเนาะ เวลาซื้อกรงแต่ละอันมันก็คงจะหลายตังค์อยู่นั่นแหละ นู่นค่ะ หลังคาที่บอกว่ามันรั่วมันพังน่ะ ก็เห็นรูอยู่นะป้าอ้อยก็คอยดูว่าลุงจะปิดทีละรูทีละรูไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็คงจะเสร็จ แล้วก็มายืน อ่าพออยู่สักพักหนึ่งลูกชายคุณลุงเขาคงได้ยิน เพราะเขาก็อยู่บ้านติดกับไอ้โกดังเนี้ยแหละ เขาคงจะได้ยินเขาก็เลยแวะมาดูเอ่อคุณลุงไม่เรียกเขามาใช้อะค่ะ เพราะว่าเขาจะมักจะปวดแขนปวดขาเจ็บแขนเจ็บขาเจ็บหลัง เขาก็เลยไม่ได้ตามมา ก็ลูกรักอะค่ะ <laughs> นะคะส่วนป้าอ้อยก็เลยบอกว่าอยู่ทำฉันจะช่วย อย่าไปคาดหวังกับคนอื่นให้มากนักเราทำของเราเอง ถ้ารอให้เขาทำให้ชาตินี้ก็คงไม่ได้ทำนะคะ แล้วก็นี่ค่ะป้าอ้อยก็ปลูกต้นไม้ของป้าอ้อยไว้นะแถวเนี้ย ก็พออากาศอุ่นมันก็กลับขึ้นมาใช่ไหมพอมันกลับมาเนี่ยต้นนี้เหมือนพู่ระหงแหละ แต่เขาเรียกว่า Rose of Sharon นะคะ แล้วก็อีกต้นหนึ่งก็จะเป็นต้นวิทเลีย ต้องการที่ให้มันเลื้อยขึ้นไปบนหลังคา แล้วก็มีดอกห้อยระย้าลงมา แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีโอกาสนั้นหรือเปล่าอ๋อมีหีบสมบัติด้วยค่ะป้าอ้อยเดินเข้าไปเนี่ยป้าอ้อยก็ไปเจอกล่องใบเนี่ย ก็อืมฮะ มันคลาสสิกดีจังเลย ก็เลยไปเปิดดูว่าในกล่องมีอะไร นั่นแหละก็ที่ได้เห็นนั่นแหละ อุปกรณ์เครื่องมือเก่าๆ ที่นี่เนี่ยอุปกรณ์เหล่านี้แม้กระทั่งอันนี้ อุปกรณ์สารพัดชนิดมีเยอะมาก ของพวกนี้เป็นของที่เขาไม่ใช้แล้ว เขาก็จะทิ้งไว้แบบนี้ แต่บางอย่างป้าอ้อยก็ยังเห็นมันดีและมีคุณค่าอยู่ แต่ไม่มีใครเขาใส่ใจก็ทิ้งไว้ที่นี่ เพราะเขาไม่ได้ใช้กัน ในโรงเก็บของที่บ้านเราหรือว่าเวิร์กช็อปคุณลุงอีก ก็มีอุปกรณ์พวกนี้มากมายก่ายกองป้าอ้อยเห็นแล้วก็รู้สึกเสียดาย บ้านเราเนี่ยอุปกรณ์อะไรเราก็มีกันแค่อันเดียว แต่ของคนที่เนี่ยเขามักจะหามาได้ง่ายๆ และเมื่อไม่ใช้ก็จะทิ้งไว้หรือเก็บเอาไว้เหมือนกับว่าเขาจะใช้เงินง่ายกว่าบ้านเราแหละ เพราะว่าบ้านเราเราก็จะหาเงินยากหน่อยเนาะ ส่วนไอเนี่ยเป็นเรื่องตะเกียง น่าจะเป็นตะเกียงสมัยก่อนป้าอ้อยพาเดินเข้ามาด้านในนิดนึงก็มาดูอันนี้ตะปูเครื่องมืออะไรแต่อะไรเนี่ยมากมาย อันนี้น่าจะเป็นเกือกม้านะป้าอ้อยไม่แน่ใจ พวกน็อตตะปู แล้วก็ไอ้ที่เมื่อกี้หยิบเนี่ยก็คือ downspout ดาว downspout ที่เป็นที่รองเอ่อให้น้ำฝนมันไหลลงมาจากหลังคานั่นแหละ ของหลายๆอย่างเนี่ยมันใช้การได้แต่เพราะว่าไม่ได้จะต้องใช้มันก็เลยอยู่ที่นี่ ส่วนอันนี้ค่ะ คือที่นั่งห้างของคุณลุงห้างล่าสัตว์นั่นแหละค่ะ ที่ของคุณลุงเขาเอามาเก็บไว้ป้าอ้อยก็แอบมองว่าตอนนี้คุณลุงปิดแผ่นสุดท้ายแล้วค่ะ อีกสักครู่งานของเราก็จะเสร็จเรียบร้อย คุณลุงก็เลยมาซ่อมด้านข้างต่อได้โอกาสลูกชายคุณลุงมาช่วยพอดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แวะเข้ามาชมการใช้ชีวิตของเราสองตายายที่บ้านในชนบทของสหรัฐอเมริกา แล้วเราเจอกันใหม่ ขอบคุณและสวัสดีทุกท่านค่ะ.